เอาละนะ ปานเพลินกระบวนท่าที่หนึ่ง เปิดเพลิงนะเส้นขอบฟ้า
โอ้
เจ้า
เอาหายมันหายไปไหน อยู่นี่
นี่ต่างหากล่ะ เออ
กระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
กระบวนท่าที่สอง อี
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
ทำไมไม่โดนเนี่ยเอ้ยเจ้า ย่า
โอ้
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ เออเออผมฟันไม่โดน
โอ้ยโอ้ยจึ๊บ โอ้ย
เออเออเออ กระบวนท่าที่สาม
โอ้ย กระบวนท่าที่ห้าพยัคฆ์เพลิง
โอ้ โอ้โห รุนแรงเกิน
เอาละเอาละพอกันได้แล้วพอกันแค่นั้นแหละพอได้แล้วพอ
ครับ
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 โอเคมามานั่ง เอาละฉันได้เห็น
ดาบด้วยเก็บดาบด้วย
พลังของพวกนายแล้วฮะ
อ่าป่าครับไม่มีนะครับ
เออ
ว่าต่อเลยครับ
ฝนตก
เออ
ไปคุยต่อเลยครับเร็วครับรีบรีบรีบคุยดีกว่าครับ
โอเค ฉันเห็นพลังของพวกนายแล้วก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเค แล้วอืม ฉันจะพูดอะไรต่อนะอืมอืมลืมไหม
อ่าอาจารย์ได้จบสคริปต์ไหม
อ้อ โอเคฉันได้เห็นพลังของพวกนายแล้วก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแล้วก็ส่วนนายบอยใช่ไหมนายชื่อบอยใช่ไหม
ครับ
อ่านายเป็นผู้สืบทอดสารลักเพลิงใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมของคุณเรนโงคุทำไมเหรอครับ
อืมเขาไม่ให้ดาบให้กับนายเนาะ
อ๋อผมมีแค่ดาบเนี่ย
อืมแป๊บหนึ่งฉันเอาของมา
อืม
อ๋อตอนเขาตายเขาก็เหลือแค่ปลอกดาบหรือว่าไปตีมาใหม่แล้วเหรอ
เอาบอยเอาแอปเปิลไปก่อน
อ่ะนี่ไง มาละอ่ะ
เอ้าเอ้า นี่ของคุณเรนโงคุเหรอได้ข่าวว่าเขาดาบหักแล้วนี่
ก็ไปซ่อมมาน่ะ ก็เลยนั่นแหละ
อ๋องั้นฝากเก็บดาบนี่นะไหนๆก็ได้ดาบใหม่ละ
โอ้ ได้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 
เราไม่เอาเก็บตัวไว้เหรอ
วิอ่าขอลองใช้ปานี้หน่อยแล้วกันนะ
อะไรล่ะ
อืมฉันถอยก่อนนะ
เอาแล้วแป๊บนึงถอยก่อนถอยไว้ก่อนถอยไว้ก่อน
ไม่รู้ ฟุกฟุกฟุกเอาฟุกอยู่นี่แล้วเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปานเพลิงกระบวนท่าที่เก้า ไฟชำระ
อืม
โอ้โห
อืม ทำไมมันแตกต่างจากที่ฉันเห็นตอนใช้ตอนเรียนโงคุใช้วะ
เออ
อืมจริงเถอะ
ไม่รู้สิ ก็
อาจจะเป็นเพราะธาตุ
นำไปเถอะ
ก็ได้
โอเคลงไปก่อนลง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 ไปก่อนลง
เอาโอเคครับครับครับผมครับผม
ครับ
โอเคนั่ง
โอ้ยโหดจังเลย
เอาละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ นี่ฉันโหดเหรอ
อืม
ก็
นิดนึง นิดนึง
นิดหน่อยนะ
อืมช่างมาเถอะโอเคก็วันนี้มีแค่นี้จะไปพักหรือจะเดินเล่นแถวๆนี้ก็ได้โอเค
โ
โอโอเคครับ
แค่นั้นแหละ
อเค
ขอบคุณครับ
แล้วคนอื่นเขาหายไปไหนกันหมด
ไป
ก็
อ่าน่าจะออกไปทำภารกิจนั่นแหละ
น่า อ๋อครับผมครับ
ฉันขอไปซื้อข้าวไว้ละ
อ่าจ้า
เอ๊ะสกายเราทำไงดีซื้อข้าวไหม
เรา เดินเล่นกันก่อนนะ เดินเดินกลับบ้านนะเนี่ย
ไปไป ไปไป
เออเอาเอาจะตกน้ำ
เฮ้ยตก อยู่กับอาบอยากอาบน้ำก็ไม่บอกเลย
<laughs> อี เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกับกระแสน้ำไง
อ๋อ
คนใช้ปานวาลีนี่
เออแล้วว่าแต่ไมค์ไปไหนนะ
เห็นบอกว่าไปฝึกกับเสาหลักวายุ อุ้ย แล้วบ้านเราไปทางไหน
อ๋อ
ฝึกนานจนจำทางกลับบ้านไม่ได้
ทางนี้แหละทางนี้แหละ นี่นี่มาฝึกกี่วันนี่จำไม่ได้อะเพิ่งมาฝึกเมื่อวานเอง
ใช่
เดี๋ยว
จำทางกลับบ้านไม่ได้เลย
นั่นไง
นั่นใครอะ
โอ้ นั่นน่าจะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรหรือว่า
หรือว่า
ใครวะนะไม่รู้
ไอ้
ช่างมัน
ไอ้วิ่ง หน้าตาคุ้นๆเหมือนเป็นหัวหน้าเลย
เอาไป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  อ่านี่ไงถึงแล้ว
นั่น
ว่าแต่นะข้าวกล่องที่อร่อยที่สุดอยู่ไหนวะนั่นหนึ่ง
ไอ้เนี่ยนี่เจ้าของหมู่บ้านนะเนี่ยโอ้โหเอ้ยทำไมหลังนี้กำแพงมันพัง อย่าลืมมาซ่อมด้วยนะครับผม
ช่างวัน ไปไปไปอ้าว อาเจิง
อาจารย์
อาเจิง
อ้าว
อาเจิงมาทำอะไร
อาจารย์ อาจารย์มาทำอะไรอะ
เออพอดีฉันหาร้านข้าวกล่องนะแต่ฉันหลงทาง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยว
อะ
อันไหนครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไหน โอ้ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เท่าแกขอข้าวกล่องหน่อย
เหมือนเท่าแก่จะไม่อยู่
หยิบได้เลยเท่าแก่เขาทำไปเยอะอยู่อะ
โอ้ ขอข้าวกล่องแล้วกันไปละขอบคุณมากเท่าแกเดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายอีกทีไปละ
โชคดีครับอาจารย์
<laughs> เราสักหน่อยไหม
อ้าวมันจะมืดแล้ว
เราไปเอาข้าวกล่องสักหน่อยไหม
อืมก็ดี เอามาให้ด้วยเอามาให้ด้วยไม่ไม่กล้าหยิบไม่กล้าหยิบไม่
ไปไปไป
ยังไม่เคยเจอเลยเจ้าของร้าน
อันนี้นี่ นี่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 
โอ้โหให้มาซะเยอะเลย
อะไรบ้านนี้เขาทำไวอ่าไปลงตีเหล็กไหม
ไป
ไปถามลุงเรื่อง
ไป ไปไปไปทักทายกันดีกว่า
ดาบให้มาย ไปไปไป
เออเออเออง่วง
อ่ะลุงครับลุงอ่ะอ้าว
ฮัลโหล
เอ่อ
หนู
ลุง
ว่าไงครับขอรับ
ลุง ลุง
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุง
พอดี
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
พอดีคุณลุงไม่อยู่น่ะครับ
อ่ะ
ใช่ผมมาหาลุงลุงสมหมายครับ
อ่ะอันนี้ใคร
พอดีลุงไม่อยู่น่ะขอรับ
อ่าว่าว่าแต่น้องเป็นใครนะครับเนี่ย
ผมเป็นหลานของคุณลุงขอรับ
อ๋ออ๋อคนสุภาพด้วยฮะ
มีมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
อืม
เอ่อ ผมชื่อนัทครับ
อ๋อ
ไม่แนะนำตัวเองหน่อยเหรอผมสกายครับผม
อืม อ่า อ๋อผมบอยครับเป็นหน่วยพิฆาตอสูรครับ
อ๋อ ยินดีได้รู้จักนะขอรับ
ครับผม เอ้ยว่าแต่ อยากลองเป็นหน่วยพิฆาตอสูรไหม
เป็นคนขายตรงเหรอเนี่ย
เอ่อ
โอ้ไม่เราจะชวนทุกคนก็ไม่ได้นะ
เอ่อ
<laughs>
ก็น่าสนใจดีนะขอรับ แต่มันฟังดูอันตรายมากเลยอะ
เฮ้ย
มันมันก็อันตรายแหละ
อันตรายแหละงานอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรเอาตามความสมัครใจของนายอ่ะ
ผมลองก็ได้ขอรับ
เออเอองั้นดีเลยแฮะ
เรา
งั้นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ
เราได้โอ้ ฝนตกอีกแล้ว
โอ้โห ฝนก็ตกบ่อยบ่อย โอเคถ้าไงก็เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเจอกันอ่าตรงไหนดีสกาย
เจอกัน ร้านข้าวกล่อง
อ่า
รู้ใช่ไหมนะข้าวกล่องตรงไหน
เอ่อ
ข้าวกล่องที่อร่อยที่สุด
ผมไม่รู้น่ะขอรับ ผมไม่ได้ออก
โอ้โห
เพิ่งเพิ่งมาที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ครับ ผมเพิ่งมาครับขอรับ
โอเคมาจับมือเพิ่งมาเหมือนกัน
โอ้โห จะพูดกันได้ เขาเป็นคนที่แบบอายๆแล้วแบบยังไม่ค่อยชินกันที่นี่น่าจะแบบ
อืม
ดูคนเรียบร้อยดีอ่ะ
ฟุกทำความรู้จักไว้ด้วยน้องฟุก
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่
โอ
อ่ะงั้น้งั้นขอตัวก่อนนะฮะเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันที่บอกนะฮะ
ครับขอรับ
อืม
โอเคครับ
ลอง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 เดินเดินหาดูนะ
ไป จะหาดูอะไรล่ะ
อืมแต่นี่มันมืดแล้วนะเราจะกลับบ้านเลยไหม
กลับบ้านไปนอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทันจิโร่ทำไมอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
สงสัยมาทำภารกิจ
มาเข้าบ้านเนี่ย อ๋อสวัสดีครับคุณทันจิโร่
เขาไม่คุยกับเราอ่ะ
เขาไม่ตอบเลย โอ้ยยิงอ่ะคือเข้าบ้านดีกว่าไม่ไหวเลย
มัน เออ จะปิดประตูอันหน้าดิ
ขอโทษโอเค
เออ
เข้าบ้านไงวะเนี่ย
เออ ขึ้นนี่ไง
เอา เดี๋ยวประตูมีเข้าเดี๋ยว
ก็ก็ทางนี้มันก็ขึ้นได้
แล้วห้องนอนจะอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่บ้านกูจริงไม่ได้กูจำห้องนอนเลยไม่ได้อ๋อนี่ไง
นี่ไงที่เก็บห้องที่ที่เก็บฟูกก็อยู่ในนี้
นี่
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้เก็บฟูกกันนะเนี่ย โอ้โหไม่ดีเลย
มายเป็นคนทำเปล่า
โอ้ โหนุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคงั้นเจอกันตอนเช้าแล้วกัน
เจอกัน
เหนื่อยเหมือนกันไหมโอเคโอเค
เออ
เออ เฮ้ยสกายสกายตื่นได้แล้วโอ้โหมึงนอนตกฟู
อืม
ตื่นได้แล้ว
อ่ะอ่ะอืมโอ้ทำไมมาอยู่ในซอกอย่างเงี้ย
เฮ้ย นายนอนดิ้นอ่ะเก็บด้วยเก็บฟูด้วย
เออเก็บ
ทำไมเก็บไม่ได้วะเนี่ยเออ
เออ
ตอนไปก็ไม่เก็บไม้มันก็ไม่เก็บโอ้นี่
เก็บ อืมเอาไปเก็บที่ชั้นให้ด้วยเอา
เออ เอาวางไว้ไม่ไม่วางไว้เหรอโอ้เป็นคนมีระเบียบดีเนาะ
ส่วนของไม้เดี๋ยวให้ไม้มาเก็บเอง
ไปอาบน้ำก่อนละ
โชคดีเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเดินเล่นไม่เดินเล่นอาบด้วยดิ
ฮะอะไรนะ
อาบด้วยดิ
คุณ อาบก่อนแป๊บนึง
เร็วๆ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ อาบไวเกินไม่ถอดเสื้อด้วย
วิ่งผ่านน้ำอ่ะ
ขอแช่น้ำก่อน ยา โอ้ย ยังง่วงอยู่เลย ทำไมบอยต้องรีบปลุกด้วย
โอ้มันตื่นกี่โมงแล้วเนี่ยมันจะมืดอีกรอบปะเนี่ย
เอาแล้วฮะแล้วมืดแล้วเหรอใช่เหรอ
ตื่นตื่นจนจะอ่ะ
เออ รู้สึกเวลามันแปรปรวนดีเนาะ
เออ โอเคไป
ซากุระสวยเนาะ ทำไมบ้านอื่นไม่เห็นมีซากุระเลย
นัด นัดคนชื่อนัดไว้อ่ะนัดนัดไว้อ่ะเขาจะเขานัดนัดไว้อ่ะ
นัดนัดไว้เหรอ เออ
เออ
ถ้ามันข้าวเช้าไม่ต้องกินหรอกยังไม่หิว
มา เราไปตรงนี้ไหมน่ะไปนัดตรงข้าวกล่องที่อร่อยที่สุดในโลกไปไหนแล้ววะ
อืม เขาอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว อยู่ไหนอ่ะ
หรือว่าเขายังไม่มาหรือเปล่าก็ยืนรอสักพักหนึ่งแล้วกัน
อ๋อนั่นไงพี่มานะ
ขอขอโทษครับขอรับ
อ้าว
<chuckles> พอดี พอดีผมตื่นสายขอรับ
ตื่นสายเหรอ โอ้โห งั้นไปไปไปเดี๋ยวไปหาอาจารย์รั่วกันเลยไม่ใช่อาจารย์เก้า
อาจารย์รั่ว
หาใครนะขอรับ
อาจารย์รั่วอาจารย์รั่ว
อาจารย์เก้าครับ
อะ
เขาเป็นผู้ใช้อ่าเขาเป็นเสาหลัก เสาหลักอัศนีครับ
อ๋อ
อืม
เข้าใจแล้วขอรับ
โอเคไป
ก็ไปนัดใช้ใช้ดาบเป็นบ้างไหมเนี่ย
เอ่อ ไม่เป็นเลยครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ชอบการต่อสู้เลยอ่าแล้วแล้วกูเดิน <laughs> แทนที่กูจะเดินขึ้นนะแล้วกูวิ่งอ้อม
เออ ไม่เป็นไร เดินค่อยๆเดินกันไป
เอ่อ
ไปไปมา
เดิน
อ่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เออนี่แหละที่ฝึก
ใช่เหรอขอรับ
อุ๊ย อุ๊ยไม่ใช่
เออ มันไกลไหมขอรับ
เอ้ยอ่ะ
เออเออ
อ่าไม่ไกลหรอกข้างหน้านี่เอง
อ๋อ ขอรับ
วิ่ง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 พอได้ไหมไม่ไม่ไม่ไกลหรอก
พอได้อยู่ขอรับ
อ่ะวิ่งมาเลยมา
ไม่อยากวิ่งอ่ะขอเดิน
เอ้ยหวัดดีเจ้าแกะหวัดดี
ฆ่าทิ้งได้ไหมหยอกหยอกอยู่
ออก
หยอกเล่น
เอาเข้าไป
ที่นี่เหรอขอรับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเขาปิดประตูเออ เออประตูช่างมันแล้วกัน
อ้าวสกายมายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้จะปิดประตูแต่ประตูเป็นไรไม่รู้
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกก่อนเรียกก่อน อาจารย์รั่วเอ้ยไม่ใช่อาจารย์เก้า <laughs>
อาจารย์อยู่ใต้ดีหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ฮัลโหล
มึงโดนแน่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 
เดี๋ยวตบแม่งเล้ย
โอ
อ่ามีอะไรแล้วไอ้คนนั้น
ผมพาเด็กมาครับมีเหมือนเด็กคนนี้จะมีเวล
เอ่อนั่ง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 
สวัสดีครับขอรับ อะฮะ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ขอรับ ชื่อนัทครับขอรับ
นะอ่า จะมาเป็นอสูรเอ้ยนักล่าอสูรเหรอไม่ใช่อสูรสิเอ้ย
อ่าใช่แล้วขอรับ
เออ
อ่าใช้ดาบเป็นไหม
อ่ะ ไม่เป็นเลยขอรับ
เออ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวฉันสอนแล้วกันอ่ะมีดาบ
อ่ะ
อ่ะ
อาจารย์ครับขอถามหน่อยครับ
อ่า
งูที่พันคอนี่อาจารย์จะตายสักวันไหมครับ
อ่าไม่ตายหรอกสักทีลองเลี้ยงไหม
เออ ไม่เอาดีกว่าครับผมผมรักงูมากเลยรักงูจริงๆเลยรักรักมากๆเลย
<laughs> อ่านัดไปฝึกสู้กับไอ้หุ่นตรงนั้นเห็นไหม
เอ่อ
อุ้ย
ได้ขอรับ
อ่าส่วนพวกนายสองคนฉันมีภารกิจให้
มด
ถูบ้านใช่ไหม
อ่ะ
ก็ก็ต่อมาวันแรกอาจารย์ให้ถูบ้าน
ไม่ใช่ถูบ้านอันนี้ไม่ใช่ถูบ้านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านายเห็นภูเขาข้างๆไหม
ถูกว่า อ๋อ เห็น
อืม
ข้างๆตรงนู้นอ่ะ
ครับเห็น
ครับ
อ่ามันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มันอยู่บนภูเขาอะให้ไปเอาหนังสือบนนู้นมา
อืมหนังสือมันเป็นหนังสืออะไรเออฝนตกเออเอาไม่ไปได้ไหมฮะอาจารย์ฝนมันตก
หนังสือ ไม่เดี๋ยวกูเป็นหวัดอ่ะ
อืม
อ้าวอ้าวอยู่ดีๆฝนก็หยุดตกแค่
อ่ะนั่นแหละก็
โหมันแปรปรวน
รีบๆไปรีบๆกลับแล้วกัน
โอเคครับผมอืม
โอเค อาจารย์ก็อย่าอย่าอย่าฝึกเข้มเกินไปนะฮะกูบอกอย่าฝึกเข้มทีไรอาจารย์เขาเข้มทุกทีเลยวะ
แต่
ก็ครับผม
แต่นั่นนั่นนั่นดูคนใช้ดาบไม่เป็น
อืม อืม
น่าจะมีพื้นฐานมาแหละเออเพราะเพราะ
ดูมีแววแฮะ
นัดไหวไหมนัด
เดี๋ยวนะเขามาจากไหนนะเขาเป็นใคร
เขาอยู่เขาบ้านเขาอยู่เขาเป็นหลานของลุงตีเหล็กเนี่ยฮะ
ลุงที่ตีดาบให้ให้อาจารย์อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ลุงสมหมายลุงลุงสมหมายอ่ะ
โอเคไม่แปลกใจ อ่าโอเคโอเคไม่แปลกใจเพราะอาจารย์ที่สอนสอนสอนนั้นสอนฉันก็คนนั้นแหละ
โอ้เอ้าเขาเขาเป็นนักล่าอสูรเนี่ยเหรอ
ฮะ อ้าว อ้าว
อ่าน่าจะเคยเป็นนะ
สงสัยเขาน่าจะเกษียณละ
อืม
อ่าไปเหอะไปเลยเลยเหอะไปรีบๆไปรีบๆกลับ
แม่ แม่กะจะคุยยาวๆตัวเอง
อยากพักไหมอยากพักไหม
ดู อ่ะโอเคครับโอเคอยากอยากพากันไปแล้ว
อะไรนะ
อยากพักไหม
ต่อแล้วไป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 แล้วเนี่ยนะแล้ว
ลุงฮะ
แล้วเขาไม่บอกว่าบ้านหลังนั้นมันอยู่ไหนเขาบอกแค่ว่าอยู่บนภูเขา
ก็บอกเขาบอกอยู่บนภูเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งไปเดี๋ยวก็ถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> นั่นไงตกตกเหว
แล้วก็ปีนขึ้นยังไงวะเนี่ยไอชุบไอชุบ
น่า มันต้องมีมุม
อัพ ชุบมุมมันต้องมีองศาเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้ยตกโอ้ยช่างมาแล้วอ่ะ
น่าจะมีชื่อ
ขุดดินเลยอ่ะ
ขึ้นยากยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงกูขึ้นยังไงเนี่ยนึง
ค่อยค่อยๆขึ้นมาเร็ว
โอเคอ้าวอ้าวทำไมวางบล็อกดินไม่ได้
อ่ะดินอยู่อยู่อยู่นี่
เดี๋ยวได้เลยโอ้
เอาไหวไหม
ขึ้นได้ละขึ้นได้ละ
เร็ว เขาให้เรามาฝึกฝึกขึ้นเขาแน่ๆเลยเขาแค่หาข้ออ้าง
ดก ฝึกทักษะเออข้าวก็อ้างก็ได้ถ้าขึ้นไปไม่เจอบ้านนะโบกอาจารย์สักที
เอ้ยเอ้ย
โอ้
ดูดูนัดกำลังฝึกอยู่ข้างหลังเลย
เห็นแล้วอาจารย์หวังว่าจะไม่ฝึกเข้มเกินไปนะ
เหมือนเหมือนอาจารย์กำลังมองมาทางเราอยู่ด้วย โอ้รีบขึ้นไปดีกว่า
ตะโกนไปสิ ไปแล้ว
<laughs> รีบวิ่ง เออ
ไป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 โอ้ยโอ้ยตก
อีกแล้วนะอีกแล้วนะอีกแล้ว
อ่าอยู่แถวไหนวะเนี่ยอยู่ลึกปะเนี่ยมันมีอสูรปะเนี่ย
ไม่น่ามีหรอกเพราะตอนนี้มันตอนเช้านี่
ไม่มันหลบใต้ต้นไม้มันน่าจะแบบหลงเหลืออยู่ก็ได้
เฮ้ยนั่นหลังคาบ้าน
เอ้ย ใช่ปะใช่หลังนี้ปะ
ต้องใช่แล้ว คงไม่มีใครมาบ้าสร้างบ้านภูเขาแบบนี้หรอก
บ้านของใครวะเนี่ย
หออาจารย์หรือเปล่าเออ
บ้านอาจารย์ถ้าบ้านอาจารย์เราจะใช้เราทำไมวะ
เขาอาจจะลืมของก็ได้เนี่ยเห็นไหมยังมีที่นอนอยู่เลยไฟก็ยังติดอยู่
ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
กล่องนี้เหรอ
เฮ้ย ในกล่อง
อ่า
อะไรเนี่ย
หนังสือนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเรามีแร่อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แร่สำหรับทำดาบนี่นะ เก็บไปได้ไหม
เอาไปด้วยก็ได้
น่าเก็บไปเลยน่าเก็บไปเลย
เผื่อเอาไปซ่อมเอาเอาไว้เอาไปให้ลุงซ่อม
โอเค
เออ
ไป เรากลับกันดีกว่า
โอ้ทำไมต้องปิดประตูอ่านน่ะเออ มันจะมืดหรือยังไม่เห็นท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
รบกวนทันใจ ท้องฟ้าสว่างไสวจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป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 
เราเรากลับบ้านดีกว่าไม่ไปหาอาจารย์ดีกว่า
เดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ยสกายโอ้เราต้องไปหาอาจารย์ดี
อยู่นี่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 
ไม่ได้
เรา แล้วแรกนี่เราจะให้อาจารย์หรือว่า เก็บไว้กับตัว
เอาไปให้ลุงนัดไง ไว้ตีดาบเพิ่ม
แต่แต่แต่เราหยิบแต่แต่เราหยิบมาจากบ้านจารย์นะ
บ้านอาจารย์อย่าอย่าไปถามกับตัวเลยดีกว่าว่าบ้านอาจารย์ยิงเปล่า
เอออาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็น บ้านของคนที่ตายไปแล้วก็ได้
บ้านคนที่ถูกอสูรกินอะนะ
อืมใช่อาจจะใช่ก็ได้
แล้วมาแต่ตรงนี้วะเนี่ยใช่เออ
ลงไปเลย
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ปานลงไปดีกว่า วู้โอ้ย
โอ้ อุ้ยโอ้เจ็บ
เจ็บ โอ้ย
โอ้เจ็บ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 
อย่าหาทำอย่าหาทำ อย่าหาทำ
เนี่ยไม่น่าเชื่อบอยเลย เนี่ยเนี่ยแหละที่ที่บอกว่าตู่มันแปลก
เอา แล้วฝนก็ตก
ๆแล้วฝนก็หยุดตกอ่ะ
เก่งจังเลย อืมมาแล้วครับอาจารย์อาจึง
อืม อืมอืม
อาจารย์
นะ
อาจึงอาชึบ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 
นี่อันนี้
ให้สมุดมาไหม
ของที่อาจารย์สั่งมา
ถุยไม่ใช่
นั่นกอง มันสมุดสมุดเฮ้ย
อันเนี้ยมันคือสมุดอะไรอาจารย์
อ่า สมุด skill เหรอ skill book อืมโอเคก็เล่มเนี้ยแหละ อ่ะ
เออ
แล้ว
ก็
เออ
เจออะไรอย่างอื่นไหม
ก็เจอแร่ที่ไว้ทำดาบอะครับเดี๋ยวก็เอาไปให้ช่างช่างตีดาบ
อ่า แล้วแล้วแล้วบ้านวันนั้นบ้านใครครับ
ก็ ก็บ้านเจ้าตัวเลย
บบ้านบ้านของของคนถือดาบ
อืม
อ้าวเขาเขาไม่ได้นอนที่ร้านเหรอ
นะเขาบอกฉันว่าให้เอาของมาให้เขานะ ส่วนสมุดเล่มนี้ก็
โอ้
ของ สาวไหล่คนหนึ่งซึ่งไม่อยู่
อ๋อ ไม่อยู่
อ้อแล้วก็ วอยนายตาดีมากเลยอ่าแป๊บหนึ่งนะนะ
อะ ว่าไงขอรับ
อ่าโชว์ทักษะให้พวกนั้นหน่อยดิ ดูหน่อยดิแป๊บหนึ่งนะมานี่หน่อย
ได้เหรอ
มานี่หน่อย
มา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 
อ่า
อะ ได้ครับ ได้ขอรับ
อ่า โชว์ทักษะหน่อย
เฮ้ย
เอ้ย
ไง
มัน
นี่
บ้างขอรับ
นี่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 มัน
ปานเพลิงใช่ไหม
นั่นแหละ ปาตะวันเว้ย
ไม่ มันคือปานตะวัน
แล้ว มันต่างจากปานเพลิงยังไงอ่ะ
ปานตะวันเป็นปานในตำนานมีน้อยคนที่จะเกิดมาแล้วใช้ปานนี้ได้
อืม
พอๆกับปานเพลิงแหละแต่ว่าปานตะวันจะน้อยกว่า
เออแย่
อะไรคือปานตะวันเหรอขอรับ
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันไม่ค่อยอะไรมาก
เออ ไม่ไม่มีอะไรหรอก
อ่ะ อ้าวโห
ก็เอาง่ายๆมันเป็นสิ่งที่โหดแล้วกัน
อ๋อเข้าใจแล้วขอรับ
สิ่งที่แบบว่าเป็น สำหรับผู้ มนุษย์ที่โหดที่สุดอะอะ
อ่าไม่ต้องบอกอันอ่าไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
โอเคโอเค
อ่าเอาง่ายๆมัน
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
มันใช้เอาไว้ใช้ป้องกันตัวเอาง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วขอรับ
นายฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายก็จะใช้คล่องเองแหละ
ๆอืม
เข้าใจแล้วขอรับ
อืม
โอเค
ว่าแต่ตอนนี้มันก็มืดแล้ว พวกนั้นไม่กลับบ้านกันเหรอ
ไม่อยากกลับอ่ะอยู่นี่ดีกว่านอนนอนนอนนี่เดี๋ยวนอนนี่นอนนี่
อืม นอนนี่ดีกว่าที่นอนก็มีอ่ะนอนเบียดกันนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
ถ้าสาวรักคนอื่นกลับมา ถ้าสาวรักคนอื่นกลับมาไม่รู้ด้วยนะ
เออ
โอ้เจ้าที่หาย
เออ
โอเคกันต้องผมกลับก่อนแล้วเจิงไปละไปแล้ว
บายบาย
กลับบ้านเลย กลับบ้านได้เลยนะอ้าวแม่งทิ้งเลย
นัด
นัดกลับยัง
อะ ได้ครับขอรับ
โอเค
ไว้เจอกัน
เจอกันครับขอรับ
อาจารย์อย่าอย่าลืมปิดไฟบ้านด้วย
เดี๋ยวนะ อืม
มันปิดไม่ได้นี่หว่า
มันเป็นเที่ยงมันดับไม่ได้
<laughs> โอ๊ยดูเขาตะโกนมาเลย
แหม่ อาจารย์ที่โวยวายอาจารย์อาจารย์แล้วเขาเรียกอะไรอาจารย์อะไรนะตอนแรกกูตั้งฉายา
อ่ะอาอาจารย์อะไรวะลืมช่างมันเถอะไปกันดีกว่า เออ
เออหวังว่าจะไม่มีอสูรนะทางขากลับเนี่ย
ไม่มีหรอก แถบนี้
เฮ้ยอสูร
ไม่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 อะ
ไปเพิ่มเสื้อฟ้า อ๋อ
ไม่
โทษโทษโทษ
แกะ เดี๋ยวไปเผากิน